สวัสดีค่ะทุกคนรักพาทุกคนนะคะมาชมวิวนะคะที่ Lagerstrasse 4 นะคะ เป็นชื่อ street นะคะ ชื่อถนนนี่ ตรงนี้ก็คือแบบว่า เป็นที่ทำงานนะคะ ในฝั่งนี้นะคะ เป็นที่ทำงานของรักเองนะคะ ตรงนั้น ตรงนี้ก็จะเป็น Depot นะคะ ร้านอาหารฝั่งนู้น แล้วก็จะมีโรงงานนะคะ ก็คือ Coop นั่นเอง แล้วก็แถวนี้ก็มีมิโกรด้วย เนี่ยนะคะ บรรยากาศที่สวิตเซอร์แลนด์ <laughs> ขับเปิดเตรก็คือ my husband นั่นเอง นี่นะคะทุกคน การขับรถนะก็จะขับทางเลนขวานะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ต้องขับรถทางเลนขวา อันนี้ถนนทำใหม่ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาข้ามถนน เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวดูไปก่อนนะคะ อันนี้เดินทางกลับบ้านนะคะ ก็คือเดินกลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวเราเดินกลับบ้าน ไปพร้อมกันนะคะ ก็พยายามทำให้กล้องไม่ค่อยสั่นนะ คือแถวนี้ก็จะมีบ้านด้วยนะ อยากให้เธอรู้ว่าใจฉันยังหวังแค่ไหน รถที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราจะเห็นว่ารถไม่ติดนะ ตรงเนี้ยที่โซนที่รักอยู่ มันก็จะมีถ้าทำถนนทำอะไรอาจจะรถติด แต่ว่าอันนี้ก็คือรถก็จะประมาณนี้แบบไม่เยอะมากครับ ถ้าขับรถก็คงจะไม่ค่อยยากนะ จะคงจะง่ายอยู่ ตรงแถวนั้นนะมันมีห้างเปิดใหม่ด้วยแต่ยังไม่ได้ไปเลย จะไปไหมนะ เดินต่อ เพราะเมื่อกี้มีคน Oh my god ผ้าพันคอฉัน เก็บผ้าพันคอ แล้วก็มีดอกดาวเรืองด้วยนะคะ ทางเดินก็จะสบายแบบนี้เลย นี่นะคะทุกคน พาเดิน นี่นะคะก็คือพวกดอกไม้นะที่รักชอบถ่ายรูปให้ดู ตรงนี้แหละที่เดินผ่านตลอดก็จะถ่ายรูปตลอด นี่ ดอกไม้สวยๆกับสวนผักก็คือไม่ใช่ของเรานะ ฟักทองก็มี นี่เราก็เดินมาเรื่อยๆ พาเดินมาบ้านอีก <laughs> นี่นะคะ บ้านที่สวิตเซอร์แลนด์ หลังใหญ่นะ แต่ละหลังมีแต่หลังใหญ่ๆ ก็จะมีชั้นใต้ดินด้วย บางบ้านเขาก็ปล่อยให้เช่านะคะทุกคน ส่วนมากมันมีสามชั้นอะไรเงี้ย เขาจะปล่อยให้เช่า เขาจะขับมานี่ไหม นี่นะคะ เราเดินมาถึงแล้ว เดี๋ยวให้ดูก็ได้ อ่ะ นี่ เดินมาถึงแล้วนะคะ โอเค เราขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย Tschüss.